สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับผม วันนี้พาน้องโพมาคลายเครียดแต่ว่าปัญหาเกิดที่ว่าน้องโพไม่ยอมไปกับกวนเนกนะครับแม่ๆครับผมกวนเนกจะไปเอาน้องโพก็หันหน้าหนีเนาะแม่ๆเนาะหันหน้าหนี ดูแม่ๆเขาหันหน้าหนีกวนเนกต้องรอน้องเบียร์นะครับแม่ๆน้องเบียร์ก็ไปตัดหญ้าให้งัว เป็นอะไรก็ไม่รู้น้องโพงอนพ่อหรือไง สงสัยงอนพ่อไม่ได้กินอ้อยหลายวันแล้วดูแม่ๆครับผมหันแต่ก้นให้น้องให้กวนเนกเลยนะครับแม่ๆนั่งรอน้องเบียร์นานแล้วนะครับผมไปตัดหญ้าให้งัวยังไม่มา ดูครับแม่ๆน้องโพเป็นอะไรส่วนคนเอกจะไปฝั่งขวา ดูจะไปจับฝั่งขวาน้องโพก็ หันหน้าหนีเนาะ เหมือนไม่ยอมให้พ่อจับ <laughs> โกรธพ่ออะไรเนาะนอนี่แม่ๆครับผม มาดูโกรธพ่ออะไร ดูครับ ไม่รู้เป็นอะไร งอนพ่ออะไรโพ ไม่ยอมให้พ่อเข้าใกล้นะครับผม เพราะว่าน่าจะรอน้องเบียร์มา รอน้องเบียร์มา เพราะว่าจะเอาเข้าบ้านนะครับเล่นนานแล้วนะครับผม เดี๋ยวคนนี้ สิจับได้บ่โพเอ้ยซุมื้อคือฮักกันแห้งแท้มื้อนี้คือเครียดให้กันอีหยังน้อน้อ โอ้ยบ่ยอมให้พ่อจับเลยบาดนี้ พ่อสิพาเข้าบ้านได้ติ มึงครับผม นี่น้องเบียร์มาแล้วมาจากตัดหญ้าให้ น้องวัว ต้องโทรหาน้องเบียร์นะครับเพื่อมาเอาน้องโพกลับบ้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เดี๋ยวนี่ครับ
แนวขันอยู่ในเกือบปุ่น น้องโพไม่ให้คนเอกเข้าใกล้เนาะแต่ว่าน้องเบียร์นี่ไม่เป็นไรนะครับคิดถึงน้องเบียร์เพราะว่า น้องเบียร์เป็นคนดูแลช่วง นี้เนาะครับแม่ๆครับผมดู พี่เบียร์มาจะเป็นยังไงครับ โอ้ยให้พี่เบียร์จับ ส่วนพ่อนี่ไม่ให้เข้าใกล้เลยนะครับแม่ๆมันจะชักยังไงน้องโพ โอ้ยเอาแต่ใจมากวันนี้ดูพี่เบียร์มานี่โอ้โหดีใจใหญ่เลย
ถอยถอยถอย
ยังงอนพ่ออยู่หรือว่างอนอะไร อยากกินอ้อย <laughs> อ้อยกับอดเอาก่อนหญ้าหลายอยู่ ดูพ่อจะไปฝั่งนี้น้องโพจะไปฝั่งไหนอีก ดูแม่อุ้ยนี่ดู พ่อจะไปจับก็ไม่ได้นะหันก้นให้อย่างเดียวเลย แต่น้องเบียร์นี่ โอ้ยถูกกันนะครับแม่ๆครับผม ดูครับ น้องเบียร์จะเอาน้องโพกลับบ้านแล้วส่วน พ่อเนกนี่ รู้สึกว่า ไม่คิดถึงกันเลยโพ ไม่คิดถึงพ่อเหรอพ่อพามาเล่นน้ำแต่ว่ารอน้องเบียร์มาจากตัดหญ้าค่อยได้กลับบ้านนะครับแม่ๆเพราะว่าคนเอกเข้าไป น้องโพก็หันหนี นี่ เอาสวัสดีครับขอเสียงรอๆก่อนเร็วโพ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็วครับ โอ้ย สวัสดีในช่วงเช้าเสียงหวานเหมือนเดิม นะครับผม น้องเบียร์จะขึ้นฉี่เอานะครับแม่ๆ ดูครับรอพี่มาเอากลับบ้านจริงๆนะครับผม สุดยอดเลย ดูครับขึ้นไปแล้ว กลับบ้าน ไป ขี้งอนนะตัวเองเนี่ยวันนี้ขี้งอนแล้ว <laughs> ดูเบื้องหน้าก็ขี้งอนครับแม่ๆครับผม อ่ะคนอีกเขามาใกล้ยังหลบอยู่อุ้ยมีการถอยอีกถอยยังโพ <laughs> ถอยยังโพขนาดพี่เบียร์อยู่น้ำยังถอยพอเนาะเอ้ยเนาะ มึงครับผม ช้างขี้งอนนะครับแม่ๆเอายกมือขึ้นสูงมึงงอนมานั่นยกมือขึ้นสูงมึง นี่ยังสวัสดีอย่างเดียวโอ้ย ขี้งอนเพิ่นว่า พี่เบียร์มาเอากลับบ้านแล้วนะครับแม่ๆนี่บ้านน้องโพก็ไม่ไกลนะครับแม่ๆพามาเล่นน้ำไหม มาเล่นขี้ตมให้ตัวดำๆแต่ว่าคนนี้ก็กลับบ้านบ่ได้ ต้องรอน้องเบียร์ คิดถึงน้องเบียร์นะครับผมนี่บ้านน้องโพบ่ไกลนะครับนี่ โอ้ไปแล้วครับผม มันย้อนแสงนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ควรเอกกับน้องโพเงินก็จะลาแม่ๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคนเอกก็กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนนะครับผม